ก็สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องรถเกี่ยวซิ่ง Combine Thailand ครับ ก็วันนี้ครับผมจะมาถ่าย ไอ ผมไปเจอในกลุ่มมาครับ ก็ คนที่เขาซื้อรถนะครับ ซื้อรถมือสองมาครับ เอ้ยไม่ใช่เขาเป็นนายหน้าครับ หานายหน้าหาซื้อรถมือสองยังโดนหลอกนะครับ ก็คือเขาไปดูรถวันนั้นนะครับ ซื้อรถมาครับเป็นอู่รถอู่รถหนึ่งครับ แล้วทีนี้เขาซื้อมาแล้วนะครับ เขามา test รถไม่รถไม่แรงครับ ก็คือ ตัวเดินนะครับ ข้างซ้าย ข้างซ้ายไม่แรงนะครับ ก็ผมก็งงว่าทำไมเขาถึงไม่นั่นนะครับ ไม่ลองก่อนครับ ทั้งทั้งที่เขาเป็น นายหน้าเลยนะครับ ที่ว่า หารถให้ลูกค้าเลยนะครับ เนี่ยครับเขายังเจอนะครับ แล้วทำไมเขาถึงไม่ลองก่อนครับ นี่ครับถือว่าผิดพลาดอยู่นะครับ ก็ผมจะมา พูดให้ฟังครับ ก็ทั้งมือใหม่ครับ ถ้า อันนี้อันนี้จะนี่จะเป็นความรู้สำหรับมือใหม่เลยนะครับ ถ้าเป็นพวกเซียนๆแล้วก็เขาก็รู้ดีครับ ก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ ตัวเดินไม่แรงใช่ไหมครับ เขาว่าเขาบอกว่าข้างซ้ายข้างซ้ายนี่ไม่แรงครับ ก็มีหลายประเด็นนะครับ ถ้าประเด็นแรก ถ้าถ้าน้ำมันขัดถังครับ มันต้องเป็นเดินสองข้างนะครับ น้ำมันถ้าน้ำมันขัดถังครับ แล้วก็ ดู ข้างซ้ายไม่แรงครับ ลองถอดนะครับ ถอดมอเตอร์ข้างซ้ายอยู่ข้างขวาครับ เอาข้างขวาอยู่ข้างซ้ายครับนะครับ สลับกันนะครับ ลองดูครับ ถ้าเกิด ใส่ไปแล้วข้างซ้ายแรงข้างขวาไม่แรงครับ แล้วไปที่มอเตอร์ครับ แล้วถ้าเกิดใส่ข้างขวา เป็นข้างซ้ายข้างซ้ายไม่แรงเหมือนเดิมก็แสดงว่าเป็นที่แม่ปั๊มนะครับ แสดงว่าแม่ปั๊มนี่ครับแม่ปั๊มข้างซ้ายครับ แสดงว่าแม่ปั๊มตัวนี้ครับ มี น่าจะ น่าจะเป็นแผ่นเพจละลายหรือเปล่าครับ มันมีหลายอย่างครับ นะครับ ก็ให้เอามอเตอร์ ตัวเนี้ย เอ้ย ปั๊มตัวเนี้ยครับ ไปเช็คนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าปั๊มตัวนี้เช็คกับใครแล้วเขาจบนะครับ ผมแนะนำครับ ช่าง ช้างครับ ได้เป็นช้างพิโลกครับ ช่างคนนี้ครับ แล้วก็ช่างเอกบรรลัยยนต์ครับ เขารับจบแน่นอนครับ นะครับเรายกปั๊มไปให้เขานะครับ แล้ว แล้วก็ต้องต้องดูด้วยครับว่าห้องห้องเกียร์นี่ครับ มันมีอะไรขัดหรือเปล่าครับเผื่อ เผื่อเฟืองตัวใหญ่ครับ มันหักนะครับ แล้วมันมาขบนะครับ เราสังเกตดูครับ เราฟังเสียงดูครับนะครับหรือไม่ก็ลองเปิดน้ำมันดูล่างดูครับ ว่ามีเศษเหล็กไหมครับ ถ้ามีเศษเหล็กก็ลองเปิดแผงดูครับ อาจเป็นที่แผงก็ได้ครับ นะครับ เผื่อมันครบครับ ผมก็เคยเจอมาครับ เฟืองตัวใหญ่หักนะครับ ถึงว่าทำไมรถรถไม่เดินครับ เดินแล้วเดินมันดังก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ เปิดแผงดูเจอเลยครับ ได้เปลี่ยนยกชุดเลยครับ เฟืองครับ เฟืองใหญ่นะครับ ครับ ก็ลองดูครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับนะครับ หลักๆเลยต้องไล่ดูก่อนนะครับ บางทีก็เป็นที่กองก็ได้ครับนี่ครับพวกกองไฮดรอลิกนี่ครับ นะครับ ไม่ก็น้ำมันขาดถังครับ ส่วนมากถ้าน้ำมันขาดถังครับรถมันจะไม่เดินสองข้างนะครับ แต่เดินช้าเวลาที่ขึ้นที่สูงครับ มันจะหยุดนะครับ อาการมันดู ดูง่ายครับแต่ถ้าเกิดมือใหม่เขาก็อาจจะไม่รู้นะครับ มือใหม่ที่เล่นรถมือสองนี่ต้องระวังดีๆนะครับ ระวังโดนเขาหลอกได้นะครับ ก็ใครที่สนใจรถมือสองก็ถามผมเข้ามาได้ครับผมก็จะแนะนำให้นะครับ ลองว่าไม่ผิดไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าผมไม่ถ่ายผมไปดูดูทุกคันนะครับ แล้วก็สายพานนี่ครับ สายพานอันนี้ก็จำเป็นนะครับ ให้มันหย่อนนะครับตามตัวเดินนี่ครับต้องคอยเช็คนะครับ ถ้าเกิดมันหย่อนก็อาจจะเลี้ยวก็ไม่แรงก็ได้ครับ มันมีหลายปัจจัยครับลองดูครับสายพานตัวนี้ครับ ว่ามันตึงไหมครับนะครับ นะครับนี่นี่ตึงเป่งเลยครับ ฟังเสียงครับ นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากคนกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ